สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะแม่ๆวันนี้ค่ะที่เก่าเวลาใหม่ แต่ว่าคนนี้อาบน้ำแล้วค่ะ <laughs> เล่นโคลนเหมือนเดิมเลย นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณยายเบนค่ะสนับสนุนนะคะ กล้วย 35 เครือค่ะ แล้วก็แม่ปุ้มนะคะ สนับสนุนกล้วยอีก 20 เครือนะคะ ตามด้วยพี่เล็กนะคะเหมาปิดให้เลยนะคะอีก 20 เครือนะคะน้องนี้ก็แถมไปอีก 3 เครือนะคะ พี่เดือนอีก 2 เครือ ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุนให้กำลังใจเด็กๆนะคะ คุณนายโดสีรีวิวงับ โอเค เวลาเราบอกว่าให้รีวิวเธอก็งับขึ้นนะ โอเคไหมเอาใหม่นะคะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ได้เตรียมกันนะคะแม่ คือบอแสบอยู่เนาะ ยังมาถามดุหลายเด้อคนกำลังหิวเนาะ เตรียมพร้อม1 2 2แล้ว3หันไปทางไหนกล่องอยู่ทางนี้มานี้ <laughs> โอ้โห ให้ความร่วมมือดีมากเลยนะคะ คุณนายโดสีรีวิวกล้วยค่ะอร่อยอร่อยมากเลยนะคะอานะโม ยูฮู อย่ามาไก่เด้อคนกำลังกินเนาะ <laughs> อร่อยอร่อยมากเลยค่ะแม่ๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจเด็กๆนะคะ คุณยายเบนแม่ปุ้มพี่เล็กนะคะ แล้วก็พี่เดือนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ งาม โอเคทางนี้เป็นงานเป็นการค่ะ <laughs> อร่อยอร่อยถูกใจนะคะ แล้วก็คุณยายเบนฝากไปให้กับคุณปู่ทองใบนะคะ แม่แป้งแล้วก็นักเรียนของคุณครูเภาด้วยเดี๋ยวน้องนิกจะเอาไปให้พร้อมกันในวิดีโอนี้เลยนะคะ ส่วนของพี่เล็กเนี่ยจะไว้ให้กับลูกนางกับพ่อแสนด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องนิกจะป้อนเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ตัวแสบกับพ่อจ๋ากินไปเยอะแล้วนะคะ มัวแต่รีวิวสาวๆไปหาคุณตากันบ้างดีกว่าค่ะไปค่ะ งาม <laughs> คุณตากินกับน้องวัวค่ะแม่ๆนะคะ ไม่ได้วางกับดินนะคะ เอากิ่งไม้วางก่อนนะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ข้างในหลุมเนาะคุณตาเขาขุดหลุมไว้นะคะ นี่คุณตาก็จะช้าๆแต่ชัวร์หมดแน่นอนค่ะ แต่จะช้าหน่อยนะคะ แบ่งปันน้องวัวกินด้วย <laughs> หลายๆท่านถามว่าเอ๊ะคุณตามองเผินๆดูผอมหรือเปล่าความจริงไม่ผอมนะคะแม่ๆไม่ได้ผอมเลยนะคะ คุณตาเนี่ย62 63แล้วนะคะ ก็ถือว่าหุ่นขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ถ้าอ้วนมากก็ลุกยาก นะคะ เพราะว่าด้วยความที่อายุเขาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแต่ถ้าผอมมากก็ไม่แข็งแรงอีกนะคะ แต่ถ้าเท่านี้เนี่ยกำลังพอดีแล้วนะคะ อร่อยอร่อยกันมากเลยค่ะ ถูกใจใช่เลย <chuckles> ขอบพระคุณแม่ๆที่เมตตาให้กำลังใจเด็กๆอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ ขายกล้วยเครือเนี่ยน้องนิกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าพูดตรงๆว่ากำไรน้อยน้อยนะคะ <chuckles> บางทีหนูก็ขายแต่ทุนนะคะ แต่ว่าหนูดีใจที่ลูกๆได้กินอิ่มทุกเชือกแน่นอน เพราะว่าเรารับมาในราคาส่งเราก็ขายราคาส่งเลยนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆก็ได้กินในผลไม้ในปริมาณที่เยอะนะคะ ในปริมาณที่เยอะเนาะก็ดีใจนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เมตตาเด็กๆอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ เนี่ยขายกล้วยเครือเด็กๆได้กินอิ่มจุใจกันเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนกล้วยจะสุกเองง่ายค่ะ ยิ่งแต่วันไหนแดดร้อนแรงๆเนี่ย อย่างทุกวันนี้นะคะ 35-40 องศาเนี่ย สุกเร็วสุกดีสุกงอมเร็วด้วยนะคะ <chuckles> แต่ว่าน้องนิกไม่ได้ใส่ยาเนาะ ก็จะสุกเองตามธรรมชาตินะคะ อาจจะสุกไม่เสมอแต่ว่าปลอดภัย 100% แน่นอนนะคะ ดูคุณตาแล้วมาดู สาวๆบ้างนะคะใกล้เกินไปเนาะ นะโม นะโมคนจูไว้ งาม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  แสบคักแสบแน่ น้องวัว อย่ามาไก่เด้อ ออกไปไกลๆเด้อ อย่ามาไก่เด้อ กำลังคนกำลังกินเนาะ <chuckles> อร่อยอร่อยมากจ้า ที่สวนลมปอยๆตลอดเลยค่ะแม่ๆ ไม่ค่อยร้อนเท่าที่บ้านนะคะ โอ้คุณนายโดสี โอ้เดี๋ยวไปโอ้เขาก่อนค่ะ เฮ้อน้องวัวไปเลย น้องวัวออกไปก่อนลูก แม่เดินก่อนนะ ถ้าน้องวัวมาใกล้แม่ไม่กล้าเดินนะ ไป มาคุณนายโดสีมา กินเลย คุณนายโดสีไม่กล้าไล่น้องวัวนะคะ เออ ไปเลย เพราะว่าด้วยความที่เขาตาบอดข้างนึงเขาจะแบบว่า กล้ากล้ากลัวๆค่ะแม่ไม่ค่อยกล้าทำอะไรใครนะคะ โอ้ยเอ็นดูเล่นโคลนเหมือนเด็กทุกวันเลยนะคะ คุณนายเนี่ย มองใครนู้นน้องวัวเขาไปทางนู้นคุณนายโดสีเขาไม่มาใกล้สูหรอก มานี่มากินทางนี้มา ว่าต้องย่านเขามากินโลดแม่ยุ่งมองนี่แล้ว กินต่อไม่รอใครแล้ว เฮ้อน้องวัวอย่ามาใกล้คุณนายโดสี <chuckles> น้องวัวใกล้น้ำโมก็ไม่ได้ใกล้คุณตาก็ยากนะคะ ต้องใกล้คุณนายโดสีเพราะคุณนายโดสีนางกล้าแต่ขู่ค่ะนางไม่กล้าทำอะไรน้องๆนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเขากินกล้วยกันต่อเนาะแม่ๆเดี๋ยวเราไปดูคุณปู่ทองใบกินกล้วยกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเอากล้วยไปไว้ให้กับโรงเรียนคุณครูเภาด้วยนะคะขอบพระคุณคุณยายเบนแม่ปุ้มพี่เล็กนะคะพี่เดือนที่สนับสนุนให้กำลังใจเด็กๆนะคะไปดูกันต่อค่ะไปกันเลย
ขอบคุณคุณยายเบนนะครับที่เมตตากล้วยให้ คุณปู่แล้วนะครับ กล้วยของยายเบนฝากให้คุณปู่นะครับ น้อง เล็บตีนะเล็บนะ นี่นะครับกล้วยของ คุณยายเบนนะครับฝากไว้ให้คุณปู่ทองใบนะครับผม อ้าวแล้วแจ็คอย่างไรตามมองตามมือ ดาวอยู่ข้างหลัง นี่นะครับคุณยายตอนนี้ก็เอากล้วยมาให้ พี่น้องอยู่โรงเรียนหงสคูนะครับ นี่ของพ่อควานออมสินนะครับผม
ขอบคุณครับ คุณครับก่อน ครับช่วยๆกันนะ ครับช่วย
นี่ของพ่อควานออมสินนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ แม่ที่ท่านใดที่ว่า น้องออมสินไม่อ้วนเลยก็ดูเอานะครับผม <laughs> อันนี้ก็ อันตันแล้วนะครับ นี่นะครับอ้วนแล้วนะครับอ้วน จะอ้วนเท่าคุณพ่อแสนสุขแล้วนะครับอีกนิดนึงนะครับผม อันนี้คุณพี่ซีโรออมสินนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นเด็กชายเพิ่มนะครับเด็กชายเพิ่ม เด็กชายเพิ่มอยู่ตรงนี้นะครับอันนั้นจะเป็นพลายโชคชัยนะครับแล้วก็ เด็กชายทวีโชคนะครับอยู่ข้างหลังทางนู้นนะครับทางนู้น สังเกตดูที่ท้องนะครับ อิ่มไม่อิ่มก็ดูที่ท้องเอานะครับผมป่องเลยนะครับเหมือนกับปลาปากกระเป้านะครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไป ป้อนเด็กๆนะครับแล้วก็ ครับก่อน โอ้แม่ อันนี้เด็กชายแมบนะครับเด็กชายเพิ่มนะครับเด็กนักเรียนของครูเปิ้ลนะครับผมอันนี้นักเรียนรุ่นล่าสุดนะครับสวัสดีครับก่อน ครับยังไง
สวยก่อน
ครับสวยก่อนเลยครับยังไงครับยังไง
เอาบนสูงด้วย
เออ นี่นะครับเด็กนักเรียนรุ่นล่าสุดนะครับ ของคุณครูนะครับ อันนี้เด็กชายเพิ่มครับเด็กชายเพิ่ม ก็ เป็นพี่โชคชัยอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ เป็นน้องทวีโชคนะครับ คนนี้อิ่มนะครับคนนี้อาหารการกินสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวลุงอ้วนจะเอาไปป้อนเด็กชายทวีโชคนะครับแล้วก็จะให้คุณครูเปิ้ลเขาป้อนพี่โชคชัยนะครับผม เดี๋ยวไปดูเด็กชายทวีโชคทางนู้นนะครับ โอ้โปร ครับก่อน ฮะ ฮะ สวัสดีครับก่อนแล้วฮะ ครับผมก่อนเลยครับก่อนเลยนะครับมา มา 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 มาเลยสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับก่อน เยอะเก่ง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  โอ้อันนี้น้องทวีโชคครับ อันนี้น้องทวีโชคนะครับให้น้องทวีโชค นะครับ นี่ ทวีโชคแล้วนะครับขอบคุณคุณยายเบนมากๆเลยนะครับ ที่มีเมตตาต่อ ครอบครัวน้องมินนี่แล้วก็โรงเรียน ของเด็กๆนะครับโรงเรียน สอนนักเรียนนะครับ เดี๋ยวจะให้ ควานต้นไปป้อนพี่โชคชัยนะครับผม ที่เหลือก็จะไปให้พี่โชคชัยนะครับแล้วก็ เด็กชายดอยด้วยเด็กชายดอยด้วยเลยนะครับตั้ง5เชือกเลยนะครับ อันนี้พี่โชค อ่อนช้อยมากเลยนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ ได้กินกันทุกเชือกนะครับ5เชือกอยู่ตรงนี้นะครับได้กินทุกเชือกนะครับ ที่เหลือก็จะให้เด็กชายดอยนะครับอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ โอเคครับขอบคุณแม่ FC ครับผม เด็กชายดอยนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ